เรื่องของบ่อนที่มีการเปิดเผยโดยคุณชูวิทย์ว่ามีการเปิดบ่อนนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจอ้างว่าเป็นผับยานนาวาแล้วหลังจากนั้นก็ลามไปสู่การเปิดเผยต่อว่าในผับซึ่งคุณชูวิทย์อ้างว่าเป็นบ่อนนั้นมีการมั่วยาด้วยรวมทั้งอาจจะมีการขายยาด้วยขณะที่ตำรวจยังยืนยันว่ามันไม่ใช่บ่อนมันไม่มีเรื่องยามันเป็นผับล้วนๆยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันต่อไปนะครับแล้วพลตำเอ่อคุณพลเอกประยุทธ์เองก็ยืนยันว่าไม่สนใจข้อมูลที่คุณชูวิทย์แฉต่อให้จะมีการพาดพิงว่านักการเมืองบางคนนะครับรับเงินจากนายทุนจีนเจ้าของบ่อนไปจ่ายให้ตำรวจใหญ่เพื่อเป่าคดีก็ตามการขยับของพลเอกประยุทธ์หรือรัฐบาลไม่มีเลยนะครับอีกกรณีหนึ่งซึ่งเป็นหลักฐานของการแพร่ระบาดของบ่อนที่มีหลักฐานชัดเจนว่านายตำรวจผู้ใหญ่นะครับน่าจะมีความรู้เห็นเป็นใจด้วยถูกเปิดเผยนะครับโดยคุณเอกพจน์เหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพานักพนันไปแจ้งความกรณีที่ไปเล่นการพนันที่บ่อนในรามอินทราสี่สิบแขวงคลองกลุ่มบึงกลุ่มแล้วก็ถูกเด็กคุมบ่อนนะครับอุ้มไปรีบเงินเกือบห้าล้านบาทในวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อไปถึงโรงพักนั้น ผู้เสียหายซึ่งเป็นนักพนันที่ถูกกลุ่มเจ้าของบ่อนอุ้มไปรีดเงินเนื่องจากได้เงินจากบ่อนเยอะจนเจ้าของบ่อนกล่าวหาว่าโกงบ่อนเลยอุ้มรีดเงินนั้นมีการเปิดเผยนะครับว่าขณะที่ถูกรีดเงินนั้นมีนายตำรวจนายตำรวจระดับสูงของโรงพักโทรศัพท์ไปเจรจากับกลุ่มคนที่ถูกเจ้าของบ่อนรีดเงินเป็นเงินห้าล้านบาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการตั้งคำถามว่าคุณไปโกงบ่อนเขาจริงหรือเปล่าแทนที่จะมีการเอาผิดกับกลุ่มที่รีดเงินกลุ่มคุมถุงดำไม่มีนะครับนักพนันซึ่งตอนนี้กลายเป็นโจทย์เอาผิดเจ้าหน้าที่และบ่อนการพนันบอกว่าตัวเองมาเล่นสี่ครั้งนะครับได้เสียประมาณ หนึ่งแสนหลักแสนบาทนะครับแต่ว่าเมื่อได้เยอะนะครับเจ้าของบ่อนมีการเอาไปคลุมถุงดำมีการซ้อมนะครับแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับด่ากลับมาว่าคุณไปโกงบ่อนเขาก่อนไม่ใช่หรือแล้วก็มีพฤติกรรมที่เหมือนกับเอ็นเอียงเข้าข้างบ่อนมากกว่าเชื่อว่าตำรวจรู้จักกับเจ้าของบ่อนอย่างแน่นอนนักพนันรายที่สองนะครับที่ถูกซ้อมถูกอุ้มถูกคุมถุงดำรีดเงินห้าล้านแฉต่อนะครับเป็นลุงคนหนึ่งบอกว่ากรุงเทพตอนนี้มีบ่อนการพนันทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแห่งในย่านสน.โคกครามมีอยู่สามแห่งบ่อนทั้งหมดนี้เปิดตลอดเวลาแม้กระทั่งช่วงโควิดระบาดก็ไม่เคยปิดหน้าฉากบางส่วนทำเป็นบาร์โต๊ะสนุกหลังเออบางส่วนทำเป็นที่จอดรถทัวร์แต่ข้างในคือบ่อนการพนันเป็นบ่อนจริงไม่ใช่บ่อนวิ่งแต่ละบ่อนขนาดใหญ่จุคนได้ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนเจ้าของบ่อนเป็นคนจีนยืนยันว่ามีบ่อนจริงอย่างแน่นอนสามารถชี้จุดได้เลยว่านครบาลที่ไหนมีบ่อนบ้างนะครับผู้สื่อข่าวถามว่าเอ๊ะตำรวจเขาบอกว่าไม่มีบ่อนไม่ใช่หรือนะครับนักพนันที่ถูกเจ้าของบ่อนซ้อมบอกว่า ตำรวจถามทีไรประเทศไทยไม่เคยมีบ่อนกทมไม่เคยมีบ่อนตอนนี้บ่อนจะปิดช่วงที่มีการกำลังโยกย้ายนะครับช่วงตุลาจะมีการปิดบ่อนแต่พอโยกย้ายเสร็จก็จะมีการกลับมาเปิดบ่อนยืนยันว่าบ่อนทั่วกรุงเทพมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยแห่งเป็นบ่อนจริงไม่ใช่บ่อนวิ่งนะครับแล้วเรื่องนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องรับผิดชอบเป็นประเด็นของบ่อนจีนเป็นประเด็นของการซ้อมเป็นประเด็นที่ทหารและตำรวจนั้นมีความเชื่อมโยงใกล้ชิดเข้าใจเข้าถึงต่อสายกับเจ้าของบ่อนตามที่เหยื่อของบ่อนนะครับได้กลายเป็นผู้แจ้งความดำเนินคดีกับบ่อนไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฟัง